อภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปจายโน จตารโอธัมมาวัฏันติอายุอโนสุขังพลังสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
สาธุ
เอา
สุภาพรวยค่ะสุภาพรวยแบบสุภาพรวย
เอาไปจุดในมือ
สาธุ ให้รวยนะ
เฮ้ย
สาธุ ค่ะ
เดี๋ยว
เป็นฮอดพระอาจารย์ตั้งแต่อั่น
พูด เอาไปจุดอยู่ปู
อือ
เอาไปจุดแล้วก็ปุ้นปักไปข้างหน้าปูนะ
เออจดไว้เลยสุภาพรวย
เอา
อืมสาธุค่ะ การตั้งแต่พัดมาแต่ถ้ำมาจอกเราเคยเห็นอันปู่บุญมีจักเทื่อบ่เจ้าค่ะอาจารย์
บ่แล้วก็มีแต่เพิ่นโทรหามื้อนั้นเด้
มื้อใด
มื้อไปนำซุ่มที่เจ้าหั่นเด้
บ่
อยู่ในรถน่ะเออเอา
อืม
เฟซเพิ่นนั่นโทรนะ
ค่ะโอ้ค่ะ
เอออยู่ในเฟซนะจะคุยกันเท่านั้นแหละ
ค่ะ
นอนแล้วก็แล้วเลยหรอวะ
อืม
<laughs> จักเป็นจั่งใดอยู่ดีสำบายอยู่บ่หรือจั่งใดก็มิดซ้อยม้อยอยู่เพิ่นก็ได้
ค่ะ โอ้แต่เดี๋ยวนี้ก็คือสิเปลี่ยนไปแล้วมั้งพระอาจารย์ไปธุดงค์ไปหยังไปทั่วแล้วมั้งบ่เห็นบ่มีผู้ใดเห็นเพิ่นเลยแหมค่ะ
บ่
แม่น
อยู่หั่นบ่ได้อยู่หั่นบ่ล่ะ
บ่ได้อยู่เด้เจ้าค่ะบ่ได้ไปสร้างต่อเด้จั่งใดบารมียังบ่มี
เอ้าผู้ใดอยู่ซะเดี๋ยวนี้น่ะ
อ่า บ่มีไผอยู่เด้เจ้าค่ะ
ของเราก็ไปเรื่อยๆหาครูบาอาจารย์ไปเรื่อยๆ
แม่นๆแล้วก็ตอนนี้กำลังปั้นปู่ศรีสุโธอยู่ลานธรรมให้แม่ชีนั่นน่ะค่ะ ที่ว่าเพิ่นอยู่ถ้ำหมาจอกเพิ่นบวชอยู่หั้นน่ะ
พญานาคไปอันมันศาลาแล้วแล้วบ่ศาลาเพิ่น
ศาลายังบ่แล้วเด้เจ้าค่ะอาจารย์เฮ็ดจั่งใดสิมีบารมีสร้างแล้วซั้นน่ะมีแต่เสาเทอเลออยู่จั่งซั้นล่ะคือเก่าพระพุทธรูปแล้วแต่ว่า
ฝัน ฝันแม่นๆ
ฝันแม่นๆนี่แล้วแท้นะอาจารย์เนาะ
<laughs> เออ ฝันแม่นๆเนาะ
อืม เฮ็ดจั่งใดสิได้อั่น
หมานอยู่แล้ววะทุกมื้อนี่ก็หมานอยู่แล้ววะ
ไปบัส ค่ะก็มีลุ่มๆดอนๆแหน่อาจารย์แล้วก็เราก็มาไคแหน่เราได้สร้างปู่ศรีสุโธเก้าเศียรนี่ล่ะค่ะแต่ยังบ่แล้วติดเจ็ดกำลังสิแล้วเจ้าค่ะอยู่โพนวิสัยพี้ล่ะ
โอ้ บ่ โอ้คนที่ไสหนองคายนี่
ค่ะถ้าอาจารย์ไปก็ม่นต์ไป แวะไปยามเด้อเด้อค่ะ
สิไปถูกบ่ล่ะ
ถือค่ะเดี๋ยวส่งโลเคชันให้ <laughs>
โอ้อยู่บ้านเฮาพี่บ่
ค่ะอยู่บ้านพี้ค่ะอยู่โพนพิสัย
อืม
อ่าแม่ชีอยู่ถ้ำมาจอกก็ไปนำเพราะว่าคันสิเอาเลาไว้ถิ้มไว้
บ่ เพิ่นมีพระอยู่บ่ซะอยู่หั่นน่ะ
บ่มีค่ะเป็นลานธรรมเป็นบ่อนสวดมนต์น้อยๆอั่นส่วนตัวห้าไร่หนึ่งค่ะอาจารย์
เอา เพิ่นไปอยู่พักอยู่ไสซะแม่ชี
อยู่นำขาน้อยนั่นแหล้วค่ะ
โอ้
ค่ะอยู่นำขาน้อยหั้นล่ะ
ไทดอกแม่ชีอยู่ไสมันก็อยู่ได้บ่คือพระ
อืมค่ะพระ
พระมันยากยากแหน่จักหน่อย
พระยากยากเนาะ ค่ะแม่ชีเพิ่นก็ อ่าบ่อนสวดมนต์ไหว้พระก็เฮ็ดแล้วแล้วค่ะพระอาจารย์
อืม
ค่ะก็ได้แรงศรัทธาจาก เอฟ ซี แฟนช่องเรานี่ล่ะช่วยอาจารย์
ผู้ติดตามหลายปานใดคุมื้อนี้นะ
อ่าใกล้สิสามแสนห้าก็บ่สามแสนห้าจักเทื่ออาจารย์
ป๊าดโธ่ ตั้งแต่กี้เท่าใดก็ตั้งแต่เราไปอยู่ถ้ำมาจอกเท่าใดก็
สองแสนกว่าบ่ค่ะอาจารย์
สองแสนกว่า
สองแสนกว่า
บัดนี้สามแสนห้า
ค่ะสามแสนสิสิบ่ฮอดคันได้ฮอดดีเจ้าค่ะขาดอีกน้อยหนึ่ง
เนี่ยจักหน่อย
เป่าให้มันฮอดไวๆเด้อเนี่ยอาจารย์
จักหน่อยก็ฮอดล้านแล้วซะ
สาธุเจ้าค่ะ
นั่นแหละ
อืม
เบิ่งแล้วบ่
จ้ะ
เบิ่งแล้วบ่
ยังบ่ อั่น กำลังรอวันใหม่อยู่ค่ะ
มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วะ
วันพฤหัสค่ะ
วันพฤหัส
อ่ามื้ออื่น
มื้ออื่นมื้ออื่นเอาไว้แต่มื้อนี้ก็ได้อาจารย์
<chuckles>
<laughs> เด็กลาวมื้ออื่น
อืม เลขลาว
เด้ แนวหมาน
อืม วันที่อั่นมาสิได้พ้อ แต่ก่อนนั่นโอ้ยข้าน้อยไปภูเขาควายมาแล้วเด้อาจารย์
ลาวแม่นบ่
บู๊ไปนอนอยู่พู้นสามมื้อไปถ้ำเสือแหมเจ้าค่ะ
บ่
ไปนอนอยู่ถ้ำเสือ
อาจารย์บ่ได้ไปจักเทื่อเดะทางลาว
แม่นบ่
มันบ่มีผู้พาไปยากไปอยู่ข้ามไปเล็กๆน้อยๆไปนี่นั่งเรือไปคราวเดียวก็กลับมา
อัน โอ้ข้าน้อยรู้จักครูบาอาจารย์
บ่
เก่งๆเด้เดี๋ยวนี้เริ่มพัฒนารู้จักพระอาจารย์แอ้
อยู่ไส
อยู่ภูเขาควายค่ะ
จารย์แอ
ผาขาวน่ะ
อาจารย์แออาจารย์แอ้อะ
ผาขาวบ่
พระ
พระเลยค่ะพระเลยเพิ่นเที่ยวมาบ้านเราพอดีไปเห็นเพิ่นอยู่ อ่าปู่พิบูลรักษ์พอดี
อืม
ก็เลยฮ้วย รู้จักเพิ่นบัดนี้ไปพักไปเซาอยู่นำเพิ่นเลยเพิ่นก็เป็นพระคือกันเป็น
อืม
คือจั่งกันกับอาจารย์เป็นคันเว้าได้ก็สิเป็นรุ่นพระครูรุ่นหยังคือกันพู้นล่ะเนาะ
จ้ะ
เพราะคนไปหาเพิ่นหลายหลาย
สายบุญเพิ่นหลายว่าติ
ค่ะสายบุญเพิ่นหลายลูกศิษย์ลูกหาไปบ่ขาดสายเจ้าค่ะ แต่ว่าเรามาหาพระอาจารย์พัดไกลเนาะไปข้ามหนองคายแหมอาจารย์ถ้าอยากไปเที่ยวมื้อใดก็ค่อยไปโอ้แต่ว่าใช้จ่ายหลาย
มันสิไกล
ไปแต่ละเที่ยวก็เบิดเป็น
แม่นแล้ว
หมื่นพู้นน่ะ
ไปรถทัวร์
ไปรถอั่นแท็กซี่เลยเดะอาจารย์
นั่นแหล้ว
ให้แท็กซี่มารับไปส่งภูเขาควายเลย
เฉพาะค่าเหมาก็พอแรงแล้ว
ค่ะแม่น
แม่น
แต่กี้น่ะเคยไปอยู่สมัยลูกศิษย์มารับ
อืม
ลูกศิษย์ทางฝั่งลาวเพิ่นมารับเอานะ
ค่ะ
แต่ว่าบ่ได้ไปคบคุยดอกไปไปถ้ำพระ
อืม
ไปแถวนี้นะแถวคำม่วนแถวนี้นะ
อืม
แถวคำม่วนแถวอัน ลึกเชิงนครพนม
อืม
อ๋อ
ไป
ตะ
ของเราอยู่โซนทางหนองคาย
ถ้ำพระถ้ำ ไปถ้ำพระไปถ้ำพระผา
อืม อืม
แถวนี้ไปหากราบไหว้พระไปอยู่แต่บ่ทันได้ไปฮอดพู้นจักเทื่อดอก
ไปวัดโบราณอันหนึ่งที่ว่าพระพระชัยเชษฐาเพิ่น อันนั้นไหมค่ะพระอาจารย์ พระชัยเชษฐาเพิ่นอั่น
เป็นผู้สร้าง
เป็นผู้สร้างเป็นผู้บุกเบิกที่แรกๆเพิ่นเพิ่นไปอยู่น่ะ
เป็นผู้
บัดนี้ต้นลานเป็นหมากเป็นดอกแหมอาจารย์
พระเจ้าไชยเชษฐาธิราช
จ้ะ
นั่นแหล้วผู้เขียนฮีตสิบสองคองสิบสี่
โอ้ผู้เขียนมีสิบของข้องสิบสี่
โบราณมาประเทศไทยเราก็เอามาใช้ได้มานำเพิ่นนั่นแหละ
อืมอืม
ฮีตสิบสองคองสิบสี่ลูกสาวเลารู้จักอยู่บ่ไผลูกสาวเลา
รู้จักเจ้าค่ะเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะอาจารย์
โอ้ยก็เจ้าแม่สองนางสถิตอยู่มุกเด้
โอ้เจ้าแม่สองนางอืม
อืม นั่นแหละลูกสาวเลา
ค่ะ
สมัยมันเกิดสงคราม
ค่ะ
จมน้ำตายมาโผล่ขึ้นอยู่นี่แหละ
โอ้ที่ว่าหนองคายเรา
หนองคายก็มีเด้เจ้าแม่สองนาง
หนองคายมันคนละคนอันเดียวกันบ่
จักแล้วก็ตำนานเขาว่าแนวนั้นเนาะก็จักสิแม่นผู้เดียวกันหรือสิคนละคนบ่จักกันนะเพราะว่าเพิ่นก็จะว่า
อ๋ออันเจ้าแม่สองนางศาลศาลเจ้าแม่สองนางอยู่หนองคาย
แม่น อยู่มุกดาหารนี่เคยไปแล้วบ่
มุกดาหารก็แม่ยังทันได้ไปไหว้เพิ่นอยู่ค่ะ
แหน่อยู่วัดศรีมงคลใต้
วัด
หน้าวัดศรีมงคลใต้
อืม
ศาลเจ้าแม่สองนางสถิต
ค่ะ
เนาะอยู่อยู่บ้านเราก็มีเนาะ
แม่นหนองคายก็มีก็ว่าเรือพาจม
อืม
ขึ้นหนองคายก็มีว่าซั่นพระอาจารย์
จังว่านั่นแหละมันสรุปมันอยู่หม้องใดซะเดะ
แม่นๆสรุปอยู่หนองคายรึอยู่มุกดาหารเด้อค่ะอาจารย์ อันตอน
เอ้ามาเยี่ยมมายามบ่มีหยังให้ดอก
อืมค่ะสาธุ
สาธุ
หมานอยู่เดะ
ค่ะสาธุ ค่ะ
เอานี่ตะกรุดนี่
ค่ะสีผึ้งมหาเสน่ห์ ค่ะตอนอาจารย์ไปเห็นอันปู่บุญมีที่แรกๆเลยไปเห็นอยู่ไสก่อนเจ้าค่ะก่อน
เรามาหาเด้
บ่
เรามาหาอยู่วัดเด้ตะกี้อยู่กับครูบาอาจารย์ฤาษี
อืม ค่ะ
อยู่วัดป่า
อืม
มานำเพิ่นมานำไผมานำปู่นาคา
อืม
รู้จักกันมา
โอ้ก็เลยได้รู้จักอาจารย์
ตั้งแต่ โอ้ยฮอดสิบปีแล้วล่ะเว้ย
อืม
ประมาณสิบกว่าเกือบสิบกว่าปี
ค่ะ
แต่กี้เพิ่นหยิบผ้า
อืม
เป็นหยิบผ้าแล้วว่าแต่กี้
ค่ะ
เป็นโยมบ่ค่ะ
เออเป็นโยมเป็นฤาษีนั่นแหละ
เป็นโยม โอ้เป็นฤาษีค่ะ
เป็นปู่บุญมีนั่นล่ะ
อืมๆแต่ว่ายังบ่ได้บวชพระ
บ่เป็นฤาษี
โอ้ ค่ะ
แต่กี้
อืม
แล้วก็มีรถของเราหั่นแหละ
ค่ะ
จะเที่ยวมางานไหว้คงไหว้ครูแล้วก็เที่ยวมา
อืม
เดี๋ยวนี้เลาบ่มาเลยบ่ค่ะ
บ่
อืม
เวียกคือเจ้าแล้วก็แต่ซุมเจ้ามันยังบ่ได้ยังบ่ได้ไปใกล้กันเนาะ
อืม
แม่นบ่ค่ะซุมเจ้าก็เลาะคือกันอ้อมทีป
<laughs> ค่ะอ้อมทิพย์
คือทุกคนก็มีหน้าที่เนาะ
ค่ะ
จ้ะ
เวียกงานการสร้างเฮาที่สิว่าแนวใดเนาะ
ค่ะ
ชีวิตก็ต้องดิ้นรนต่อไปเพิ่นก็อยู่ในส่วนของเพิ่น
ค่ะ
ฮอดยามก็จั่งแวะเวียนมาพ้อกันจั่งซี้นะ
เนาะ
จ้ะ
คือซุมหมู่เฮาคือกันนั่นแหละครูบาอาจารย์ใดเฮาไปไสเฮาไปสายเสี่ยงโชคเนาะ
ค่ะ
ไปสายโชคสายลาภสายเสี่ยงโชค
ค่ะ
เอารู้จักข่าวครูบาอาจารย์ใดเพิ่นคิ้วเพิ่นแม่นเฮาก็ไป
ค่ะแม่นอาจารย์แม่น
ก็ธรรมดา ปู่เดือนชัยได้บ่ไปหาเลาบ่
บ่เห็นกันคือกันเดะบ่สิเคลื่อนก็เคลื่อนกันง่ายๆเดะ
เลาบ่อยู่
ปู่เดือนชัยน่ะ
อาจารย์ แม่น
เอ้าเลาก็อยู่อุดรอยู่บ้านดุงนั่น
แม่นรู้ฮอดเรือนพู้นล่ะไปเฝ้าฮอดเรือน
แต่ว่าอีเวนต์เลาหลาย
<laughs> แม่น
แม่น
<laughs> บ่ได้อยู่จักเทื่อ
ค่ะ
อือ
อืม
เห็นแต่ใน TikTok เพิ่นลงหั้นลงนี่อยู่เลยเราก็เห็นอยู่ตอนที่ไปอันหยังก็ไปขอคาถาโชคลาภเพิ่
ค่ะ
จ้ะ
น
ค่ะๆหมายว่าแน่ๆดึกๆกลางค่ำกลางคืนบ่กล้าฮอดไปเข้าห้องน้ำพู้นเดะเจ้าค่ะ
เพิ่นเอาลงอยู่ แม่นบ่
<laughs> ว่าแน่ๆ
เราอยู่ป่ายางแล้วเด้เนาะ
จ้าแม่นค่ะ
แม่นแม่นนั่นล่ะนั่นล่ะ บ่สิเห็นก็บ่สิคือฮอดเวลาบุญสัมพันธ์กันบ่คะอาจารย์เนาะ บ่สิเห็นก็เห็นง่ายๆบัดบ่สิเห็นขนาดไปสองสามเที่ยวก็คาดกันหมดเลยคาดตลอด
แม่น เออ
มันห่าลางเทื่อบ่อยากพ้อบ่ได้ตั้งใจสิพ้อเนาะ
ก็พอ
ไปเขาไปไปแวะเซเว่นก็พ้อจั่งซี้นะค่ะอาจารย์
อืม บัดนี้ของเฮาน่ะอยู่อยู่ประจำอยู่ไสเดี๋ยวนี้น่ะหนองคายอยู่บ้าน
อยู่ลานธรรมค่ะ อยู่ลานธรรมโพนพิสัย
อ๋ออยู่หนองคายอยู่โพนพิสัย
ค่ะ
แปลว่าถ้ามาจอก็บ่ค่อยได้แวะเวียนไปแล้ว
ก็คือก็ตั้งจิตอธิษฐานอยู่เด้ว่าอาจารย์ คือพญานาคเฮานี่ได้แต่เศียรกับโครงเหล็ก บัดนี้ปู่
สิเฮ็ดอยู่หม้องใด
อยู่ตรงโขดหินน่ะค่ะอาจารย์ ตรงโขดหินอีกฝั่งหนึ่งหน้าพระพุทธรูปมาทางพี้ทางทางทางขึ้น
พู้
ค่ะทางขึ้น
ทาง ทางกุฏิพู้
บ่
แม่น เอ่อ บ่แม่นทางกุฏิ
แม่นบ่
ตรงต้นอันนั้นน่ะต้นต้นไห้ต้นต้นหยังเกาะ
ต้นไฮที่ว่า
ต้นไห้มันก็ต้องทาง
ตรงหน้าพระพุทธรูปตั้ง
พระพุทธรูปทางพี่
ค่ะ
จ้ะ
มันต้องพี่ทางพี่บ่
ต่อหน้า ค่ะค่ะแม่นแม่นทางขึ้นขึ้นแม่น
เออมันก็
แม่น
แม่นค่ะ
เออทางขึ้นพู้
บัดนี้ได้แต่เศียรกับกับเหล็ก
ใหญ่เฮ็ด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 ใหญ่ปานใดบัด
ที่แรกเพิ่นขอแค่
เลขฝาโลงแล้วถือเบิดบ้าน
แม่นบ่ค่ะเลขฝาโลงถูกเบิดบ้าน
เลขฝาโลงแล้วสองสามเก้า
สองสามเก้าถูกเบิดบ้านติค่ะอาจารย์
ออกเลขลาวเก้าสาม
ค่ะ
โอ้ยว่ะ
อือ
โอ้เฒ่านี่ตายเป็นเงินเว้ยว่ะ
แล้วได้จักจักจักปีแล้วค่ะ
<laughs> ตายเป็นเงินเนาะ
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้า สี่สิบพรรษา
สามสิบเก้าย่างสี่สิบ
เอ่อสามสิบเก้าย่างสี่สิบพรรษา
บ่ออกอีกแล้วบ่สามสิบเก้านี่อาจารย์ตรงกับฟ้าโลง
นะเอา เนาะ
สองสามเก้าได้
ว่า
ฝาโลงนี่ถูกเบิดบ้านเนาะอาจารย์เนาะ
ฟ้าโลง
หมานเด้ดิ
หมานบัดนี้ก็ สิเป็นอายุเลา
เก้าสิบห้า
เก้าสิบห้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อหลวงปู่ก็อย่าลืมเอาเก้าใส่อีกเนาะหลวงปู่
อืม
เก้าเก้าห้าเนาะ
เฒ่าเด้เก้าเก้าห้า
ผู้เฒ่า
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 มื้อนี้แล้วเพิ่นสิ ถวาย เพลิงสรีระสังขารเผาว่าไง
โอ้ โอ้ พระราชทานเพลิง
บ่ได้พระราชทานดอกธรรมดา
ธรรมดาเนาะ
หลวงปู่เฒ่าธรรมดา
อ่าสามสิบเก้าพรรษาย่างสี่สิบเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะ โอ้ สาธุให้หมานเนาะอาจารย์เนาะ
เอามันนานมันนาน
ค่ะ สาธุเจ้าค่ะอาจารย์สาธุ
สาธุค่ะ
สาธุ มาฮอดมาถึงแล้ว
จะไปเบิ่งแล้วบ่ตัวเจ้าจุดไว้น่ะ
ยังค่ะ <laughs>
ยังค่ะกำลังจะไปเบิ่งอาจารย์